สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโฉมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารกันค่ะ เอ๊ะประโยคเพื่อการสื่อสารเป็นยังไงนะ เอ๊ะประโยคเพื่อการสื่อสารมีกี่ชนิดนะ อันแน่ ไปคิดมาด้วยนะคะว่าประโยคเพื่อการสื่อสารมีกี่ชนิด เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะได้เรียนกันค่ะเรื่องนี้นะคะ ติดตามรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูรูปประโยคเพื่อการสื่อสารกันนะคะ อันดับแรกเลยต้องรู้จักประโยคก่อนค่ะลูก ประโยคก็คือกลุ่มคำที่นำมาเรียงต่อๆกันอย่างมีระบบระเบียบและสามารถเข้าใจได้ง่าย เข้าใจได้ง่ายนะคะ ให้รู้ว่าใครทำอะไรอย่างไรที่ไหน และในประโยคเพื่อการสื่อสารของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น หก ประเภทค่ะ แบ่งออกเป็น หก ประเภทตามการสื่อสารของเราในยุคปัจจุบันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าใน หก ประเภทนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ มาค่ะ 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 มาต่อนะคะ ไม่ใช่ขายของออนไลน์นะคะ แค่เรียกสติเด็กๆเฉยๆค่ะลูก มาค่ะ มา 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 มาดูค่ะ หก ชนิดนะคะ คือชนิดที่หนึ่ง ประโยคบอกเล่า การบอกเล่าบอกกล่าวนะคะ สอง ประโยคปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธนะคะ คือไม่ ไม่เอา ไม่ทำ ไม่ใช่นะคะ สาม ประโยคคำสั่ง เธอต้องตั้งใจเรียนเป็นการคำสั่งนะคะ ห้ามทำอย่างนั้น ห้ามทำอย่างนี้ สั่งให้ทำอย่างงู้น ทำ สั่งให้ทำอย่างนี้ ประมาณนี้ค่ะ สี่ ประโยคคำถาม มีคำถามก็ต้องมีคำตอบนะคะ ห้า ประโยคขอร้องหรือชักชวนนะคะ ประโยคขอร้องหรือชักชวนนะคะ อาจจะขอร้องให้ช่วยไปนู่นไปนี่เป็นเพื่อน หรือขอร้องให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ หรืออาจจะชักชวนให้ไปเที่ยวด้วยกัน หรือให้ไปทำงานด้วยกัน หรือไปเป็นเพื่อนหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ และหกชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือประโยคแสดงความต้องการค่ะ ประโยคแสดงความต้องการ ค่ะ เรามาต่อเลยนะคะ ประโยคบอกเล่าค่ะ ประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือประโยคที่มีเนื้อหารายละเอียดเพียงเพื่อให้คนนั้นได้รับฟัง ได้รับรู้ เพียงว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ประโยคเพื่อการสื่อสารบอกเล่านะคะ ฉันและพี่ไปโรงเรียนค่ะ ฉันและพี่ไปโรงเรียนนะคะ บอกว่าพี่กับฉันเนี่ยกำลังเดินทางไปโรงเรียนเองนั่นเองนะคะ ก็คือประโยคเพื่อบอกให้ทราบให้รับรู้นะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ เด็กคนนั้นชอบว่ายน้ำค่ะ เราไปต่อเลยนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ชนิดที่สองนะคะ ก็คือประโยคปฏิเสธประโยคปฏิเสธ ไม่ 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 ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูนะคะ ประโยคปฏิเสธก็คือ ประโยคที่บอกถึงการไม่ยอมรับ ในข้อเสนอหรือข้อตกลงต่างๆนะคะ ซึ่งมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ประกอบอยู่ในประโยคนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ฉันไม่เคยไปสวนสัตว์นะคะ ฉันไม่เคยไปสวนสัตว์นะคะ เป็นการปฏิเสธนะคะ พี่ไม่ชอบกินผลไม้ อาจจะอยากกินแค่ขนม ชอบกินพวกขนมขบเคี้ยวช็อกโกแลตของหวาน พี่ไม่ชอบกินผลไม้นะคะ ปฏิเสธไปเลยว่าไม่ค่ะ ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยนะคะ นี่คือประโยคเพื่อการสื่อสารชนิดประโยคปฏิเสธค่ะ ค่ะ เรามาดูชนิดที่สามกันนะคะ ชนิดที่สามก็คือประโยคคำสั่ง คำสั่ง ฉันสั่งอะไร ฉันบอกอะไรต้องทำนะคะ เรามาดูกันค่ะ ประโยคคำสั่งก็คือประโยคที่ต้องการให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านทำตามผู้พูดนะคะ ทำตามผู้พูดหรือผู้เขียนนะคะ ต้องการนะคะ ทำตามผู้พูดหรือผู้เขียนต้องการนั่นเอง ซึ่งมักจะมีคำว่าจง ห้าม อย่า อยู่ในประโยคนะคะ ตัวอย่างตัวอย่างเช่นค่ะ
เช่น
ห้าม ห้ามเดินลัดสนาม ห้ามเดินลัดสนามหญ้าเด็ดขาด เนี่ยค่ะ ประโยคคำสั่งนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ จงนั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ครูจะเริ่มสอนนะคะ นี่คือคำสั่งนะคะ มักจะมีคำว่าห้าม คำว่าอย่า คำว่าจงนะคะ นี่คือประโยคสื่อสารนะคะ ชนิดที่สามนั่นคือประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาต่อชนิดที่สี่กันเลยนะคะ นั่นก็คือประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามก็คือประโยคที่มีลักษณะเป็นการซักถามที่ต้องการคำตอบ ซึ่งมักจะมีคำว่าใคร อะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม ปรากฏอยู่ในรูปประโยคนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ เรามาดูตัวอย่างเลยนะคะ เธอชอบเรียนวิชาภาษาไทยหรือไม่ เป็นประโยคคำถามการซักถามก็ต้องมีคำตอบนะคะ นักเรียนบางคนชอบก็อาจจะตอบว่าชอบชอบค่ะ ชอบเรียน บางคนบอกไม่ชอบเลย น่าเบื่อ ครูพูดเยอะ ครูสั่งงานเยอะ ครูขี้บ่นนะคะ ก็ว่าอาจจะไม่ชอบค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ เพื่อนเธอชื่ออะไรกันบ้างนะคะ สมมุติเรามีเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันอยู่สามคน เราก็ตอบเลยค่ะ ชื่อ A ชื่อ B ชื่อ C อันนี้เป็นนามสมมุตินะคะ หรือชื่อกชื่อขอ ชื่อคอนะคะ แล้วแต่เรานะคะ ก็คือมีคนถามเราก็ต้องตอบนี่คือประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ ชนิดการซักถามก็คือประโยคคำถามนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ชนิดที่ห้าค่ะ นั่นก็คือประโยคเพื่อการสื่อสารชนิดขอร้องหรือชักชวนนั่นเองค่ะอ่ะเรามาดูนะคะว่าประโยคขอร้องหรือชักชวนเป็นแบบไหน ประโยคขอร้องหรือชักชวนก็คือประโยคที่ผู้พูดหรือผู้เขียนต้องการขอร้องหรือชักชวนให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านนั้นเป็นไงคะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามที่เขาต้องการนั่นเองค่ะ มักจะมีคำว่าช่วย โปรด กรุณา เช่น เป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ นั่นก็คือ กรุณาหยิบสมุดให้ฉันหน่อย แกแก เธอเธอ คนนั้นน่ะ คนนั้น กรุณาช่วยหยิบสมุดให้ฉันหน่อยสิ อะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นการวานนะคะ เป็นการขอร้องนะคะ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือช่วยเปิดไฟให้หน่อยนะ ช่วยเปิดไฟให้หน่อยนะคะ นี่คือประโยคชักชวนหรือขอร้องนะคะ เป็นประโยคหนึ่งในประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ เย้เย้เย้ชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือประโยคแสดงความต้องการนั่นเอง ก็คือประโยคที่บอกถึงความต้องการของคนเรานะคะ เราต้องการอยู่แล้วค่ะ คนเรามีความต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือประสงค์จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีคำว่าต้องการ ปรารถนา ประสงค์อยู่ในประโยคด้วยตัวอย่างเช่นค่ะ ตัวอย่างนะคะ ฉันอยากมีรถยนต์สักคัน แปลว่าเขาปรารถนาอยากจะซื้อรถยนต์นะคะ เอาไว้เป็นยานพาหนะในการขับไปเที่ยวไปทำงานนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนั่นเองค่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ แม่ปรารถนาแหวนเพชรนะคะ คุณแม่ต้องการหรืออยากได้แหวนเพชรนั่นเองนะคะ อย่าว่าแต่คุณแม่เลยค่ะ คุณครูค่ะ คุณครูก็อยากได้แหวนเพชรสักวงนะคะ หวังว่าจะมีคนมาขอเร็วๆ <laughs> อุ๊ยตายแล้ว เอามาดูนะคะว่านี่นะคะประโยคตัวประโยคเหล่านี้นะคะ ก็คือบ่งบอกถึงประโยคที่แสดงความต้องการนั่นเองค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนที่บ้านนะคะ ประโยคเพื่อการสื่อสารมีทั้งหมดกี่ชนิดคะ กี่ชนิดคะ มีทั้งหมดหกชนิดนั่นเองค่ะ นั่นก็คือหนึ่งประโยคเพื่อการสื่อสารชนิดบอกเล่า สอง ปฏิเสธ สาม คำสั่ง สี่ คำถาม และห้า อะไรคะ ประโยคขอร้องหรือชักชวน และชนิดสุดท้ายชนิดที่หก ก็คือแสดงความต้องการนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นี่เป็นนางยักษ์หรือนางแมวคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ครูโฉมก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย